ใช่ดีจังเนาะ ลำน้อยเนี่ยเนาะ บ่กล้าเอาตก
ไปอ่านข่าว
การบ่ตีบนให้เลย
นี่ก็เลยพาไปเมืองกะละมัง เมืองกะละมัง สวัสดีครับ เมืองกะละมัง
ไปเอาขี้ไม้แปะแก้ม ไม้ขี้มอด
แก้มมือกับดำนี่ ก็เลยหลับ ลองจำมาลางเสียงสั้นนะ เขียนไหม
เขียนอะไร เขียนอะไรนี่นะ เขียนเอาระยะตัวหนังสือมันก็ได้
หมดไป หมดไป หมดความแดงแล้วก็หมดสนิม มีหัวใจเหมือนกันทุกคน มีสุขในบ่อน้ำบาดาลของเรา เพราะความโกรธมันเกิดขึ้น ความโลภ ความโกรธ ความหลงมันเกิดขึ้นที่ใจ จะสามารถกินใจ
เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
ข้าพเจ้าตั้งใจส ทาน
ข้าพเจ้าตั้งใจสมาทาน
สิกขาบท
สิกขาบท
จึงเว้นจาก
ควรแล้วจึงบังคม ชุลีบา
อย่าไปตีผู้เฒ่าเด้อ
ท่านผู้ชมครับนี่คือท่านผู้เฒ่าผู้รุ่นบุกเบิกของวัดถ้ำผาผึ้งนะครับเหลือไม่กี่คนนะครับมีเยอะมีหลายท่านด้วยกันแต่ก็ได้ ล่วงลับไปแล้วหลายท่านส่วนที่เหลือ
พวกนั้นเขาไปค้าทานเบิด
สุขภาพก็ย่ำแย่ เข้ามาในวัดก็ค่อนข้างลำบากที่แข็งแรงอยู่ที่เห็นนี่แหละครับที่เห็นอยู่นี่แหละนะครับ
ใส่ได้ไหม หน้าต่างปิดไว้
อ๋อจังน้อยนั่นก็อย่างดี อันนี้เอาไม้เฮ็ดยังก่อนนะ
สั้น
สั้น
ก็ตัดไปติดที่ ล่วงตาเอารูปล่วงตามาติด
หากระแตะ
สร้างกระแตะ
แตะเอา
สั้นก็เตะเอารูปล่วงตามาติด
ติดโอ้
ข้างบนนะ
ฝีมือจักไม้ไผ่คือรุ่นล่างนี่บ่เป็นแล้วเนาะ
ว่า
โอ้ยหาให้จับ
แล้ว บ่ถ่ายทอดให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ละหรือมันบ่เอากัน
มันบ่เอาบ่สนใจหรอกคือต้นไม้นะเสียง
พากับพาบ่เป็นซะบอกว่า
เออ
พาก็ยังบ่เป็นบ่ฮัดแต่ว่าเรา
เออ เออ
เที่ยวไปทั่วมัน
อันนี้เขาเอิ้นว่าห่อข้าวต้ม
ข้าวต้มผัด
แม่นบ่ ข้าวต้มผัดข้าวต้มมัดเนี่ยนะ เออ เป็นโรงทานเป็นโรงทานหรือว่า เอาไว้เป็นส่วนกลางของวัด
เอาไว้เป็นส่วนกลางของวัดไผ่มากินพี่น้องได้มาทำบุญก็อีเป็นของฝากกลับบ้านหาลูกหาหลาน
อ๋อ
คนที่บ่มาทำบุญก็อีได้กินน้ำ
อ่า นี่มาเตรียมงานกันตั้งแต่ ลายมือแล้ววะ
ค่ะ เตรียมงานหลายวันแล้ว
อ๋อ แสดงว่าขึ้นมา
ก็มี วันนี้พรุ่งนี้อีกพรุ่งนี้ก็ น่าจะ เยอะ
พรุ่งนี้คนจะเยอะใช่ไหม จริงๆพรุ่งนี้เป็นวันเตรียมหรือเปล่า
ค่ะ
แล้ววันที่ถวายกฐินคือวัน ที่
ที่25
25 ตุลาคมอ๋อวันนั้นก็จะยิ่งเยอะ
ค่ะ ยิ่งเยอะเลย
โอ้ขออนุโมทนาด้วยนะครับ
ค่ะสาธุค่ะ
คุณหนูชื่ออะไรนะชื่ออะไรคะ
ชื่อเอสค่ะ
เป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนเพชรบูรณ์
คนที่นี่ป่ะ มาบ่อยไหม ที่วัดนี้
ไม่ค่อยบ่อย
ไม่ค่อยบ่อยที่มานี่มี แม่ชวนมาหรือว่าอยากจะมา
มาช่วยจัดของค่ะ
คุณครูพามา
มาด้วยความเต็มใจ เต็มใจไหม
ใจ
โรงเรียนอยู่ที่ไหนนะเรียนที่ไหน
วังหิน
วังหินเหรออ๋อ วังหินกันที่นี่เองนะครับ น่าชื่นใจนะครับเด็กๆนะครับมาซึมซับเอารสของกลิ่นอายของศาสนานะครับซึ่งวัยรุ่นสมัยนี้นะครับก็จะออกห่างจากวัดกันมากแต่ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นที่น่าชื่นใจนะครับชื่นใจจริงๆ
อันนั้นมาไปกับ
สวยจังเลย
ยายไปห่อนะ
ดูการห่อนะครับดูแล้วนะน่าจะเป็นแม่ค้าเก่านะครับ ขอดูหน้าหน่อย อ๋อจริงๆครับจริงๆครับเป็นแม่ค้าเก่านะครับนี่ผมรู้จักดี สมัยเมื่อผมยังเป็นเด็กนะครับก็ยังเห็นท่านห่อข้าวต้มมัดขายอยู่นะครับ เตรียมดอกไม้
เย็บใบสี
บาซี่
เย็บใบสี กฐิน
สีประดับ
ประดับกององค์กฐิน
โอ
จากหิน้จากน้อย
นี่เพิ่งเริ่ม
เขา เอางามอยู่เอางาม
ท่านผู้ชมครับนี่คือบรรดาผู้เฒ่าผู้แก่ซึ่งเป็น รุ่นบุกเบิก ในการ วัดถ้ำผาผึ้งแห่งนี้จะเกิดขึ้นมานะครับก็คือรุ่นนี้แหละนะครับตั้งแต่ ขุดดินถางป่าทำกระต๊อบหลังเล็กๆเพื่อถวายพระอาจารย์นะครับ ก็ อันนี้ส่วนที่เหลืออยู่นะครับและมีสุขภาพที่ค่อนข้างดีนะครับส่วนที่ ไม่เห็น ก็คือสุขภาพท่านไม่อำนวยที่จะมานะครับแต่อีกส่วนหนึ่งก็ได้ ล่วงลับไปแล้วหลายท่านด้วยกันนะครับรุ่นบุกเบิก คุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
บุญเลิศคำจ้อย
เคยมาวัดนี้บ่อยไหมครับ
ตั้งแต่เริ่มแรก
โหเป็นคนดั้งเดิมในเริ่มแรกของวัดนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็แสดงว่าอยู่ในกลุ่มหนึ่งในผู้ริเริ่มบุกเบิกใช่ไหม
รุ่นเดียวกันหมดเลยครับ8 คน
อ๋อ8 คน
8 9 คนครับ
แล้วยังอยู่ครบไหมครับ
ไม่ครบเสียชีวิตก็มี
โอ้หมายถึงว่าล่วงลับไปแล้วก็มี
ได้
แล้วส่วนที่เหลือ
เหลือเยอะหลายคนอยู่ครับ
แต่ก็ด้านสุขภาพก็บางคนก็คงจะไม่ค่อยดีแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อคุณพี่ยังแข็งแรงดีอยู่นะครับ
ครับผม
โอ้ยังดีก็หลายเขาเริ่มสร้างแต่ปีเท่าไหร่นะ
จำไม่ได้ครับ
พศผมเข้าใจว่าจะเป็นพศ2547ใช่ไหม
สงสัยครับใช่ไหมมั้ง
เอ้ยไม่ใช่ดิ 2542โอ้หลายปีแล้วเนาะ
ไม่ 10 กว่าปี
คุณพี่ก็ยังมาอย่างสม่ำเสมอใช่ไหม
มาทุก มาทุกสม่ำเสมอ
ขออนุโมทนาด้วยนะครับครับอันนี้เนื่องในงานอะไรเอ่ยวันนี้
กฐินครับ
กฐินปี2000
557
57โอ้ รู้สึกว่าปีนี้จะมโหฬารนะ
ใช่
คนจะมาเยอะใช่ไหมครับ
เยอะครับ
อนุโมทนาด้วยขอบคุณครับพี่ครับครับสวัสดีครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เราจะตั้งโรงทานนะครับ โรงทานสำหรับบุญกฐินในปีนี้นะครับพ.ศ. 2557เท่าที่ทราบมาจำนวน 40 โรงทานด้วยกันนะครับ ก็จะมาทุกสารทิศ มาให้ญาติธรรมได้รับประทาน กันอย่างอิ่มหมีพิมันนะครับ ในบุญกฐินในครั้งนี้นะครับ นี่เตรียมไว้นะครับเตรียมไว้ วันนี้มีการเตรียมงานอะไรกันบ้างครับเนี่ย
อ๋อวันนี้ก็มีเตรียมโรงทานทำโต๊ะเก้าอี้ทำโรงทานนะครับ
อ๋อเท่าที่ทราบนะครับว่ามีโรงทานประมาณ 40 โรงทาน ตัวเลขนี้ถูกต้องไหมครับ
อ๋อรู้สึกตอนนี้จะ55แล้วครับ
โอ้สุดท้ายเนี่ยนะฮะ
ครับผม
55 โรงทาน
ครับผม
โอ้โหที่ไกลที่สุดนี่เท่าที่ทราบมาจากไหนครับ
จากสมุดลงทะเบียนเลยครับผมล่าสุดเลยครับ
เขามาจากสถานที่ไกลๆไหมครับ
มีครับมีจังหวัดเลยก็มีครับอุดรก็มีครับ
นะครับโอ้ดีมากปีนี้นะครับปีนี้ครับ สวัสดีครับแม่ยายแม่ยายมาจากไหนครับ
มาจากใส่ถุงยางจ้ะ
โอ้ใส่ตรงยางมากระลาดบนนะ
มาจากคนวะ
โอ้แล้วเมื่อกฐินนี้ก็ต้องมาใช่ปะ ฮะ
ไม่รู้
โอ้มาเหอะ ได้เคยเข้ามาวัดนี้ บ่อยปะ
เพิ่งมา
เพิ่งมาเลยโอ้บ่เคยเห็นจังเทียใช่ปะ
โอ้เห็น
เดินโสมเบิ้งเดินโสมเบิ้ง
ไม่ได้คิดไม่ปรุงอะไรมีแต่ความรู้สึก อย่างเดียว
นี่อีกหนึ่งท่านนะครับ คุณยายบุญนองจุฬาราชนี่ก็รุ่นบุกเบิกนะครับ ที่ยังเหลืออยู่นะครับเหลือไม่กี่ท่านนะครับ <laughs> อันนี้จะต้องอยู่ต่อไปจนกว่าจะ
เจดีย์ เฮาว่าโอ้ยอาจารย์เลยปานใดเฮ็ดเจดีย์หน้าหมู่เฮาก็อีตายป้าบ่หันเฮ็ดเจดีย์อะว่าเด้
คือมีโครงการจะสร้างสถูปเจดีย์นะครับบรรดา ผู้เฒ่าผู้แก่ซึ่งเป็นรุ่นบุกเบิกก็คือ มีพออยู่ว่าจะมีอายุถึง สร้างเจดีย์เสร็จไหม คงได้นะครับเพราะว่ายังแข็งแรงกันดี